You don't have to know how to make a movie. If you truly love cinema with all your heart and with enough passion, you can't help but make a good movie.
ถ้าจะพูดถึงผู้กำกับที่มีลีลาการเล่าเรื่องโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ผู้ที่มีทั้งความบ้า ความกล้า และความกวนแบบไม่แคร์ใคร จนกลายมาเป็นลายเซ็นประจำตัวที่ผู้ชม สามารถบอกได้ในทันทีหลังการรับชมว่านี่เป็นหนังของใคร เชื่อเหลือเกินครับว่าหลายคนก็คงต้องนึกถึงชื่อของเขาคนนี้ เควนติน แทแรนติโน ผู้กำกับภาพยนตร์ชาวอเมริกัน ผู้ไม่เคยร่ำเรียนเกี่ยวกับการสร้างหนังมาก่อน หากแต่เขาได้เริ่มต้นเส้นทางการทำหนัง จากการเป็นเด็กหนุ่มผู้หลงใหลในโลกภาพยนตร์และการแสดง จนกลายมาเป็นผู้กำกับชื่อดังในที่สุดครับ ซึ่งนอกจากฝีมือการกำกับภาพยนตร์อันจัดจ้านแล้ว เควนตินก็ยังได้ลงมือเขียนบทภาพยนตร์ที่เขากำกับด้วยตัวเองทุกเรื่อง และเขาก็ยังแอบสอดแทรกให้ตัวเองได้เข้าไปมีบทบาทเล็กๆน้อยๆในหนังทุกเรื่องทำให้แฟนหนังต้องคอยตั้งตาดูและตั้งใจฟังอยู่ตลอดเวลาว่า ผู้กำกับสุดแสบคนนี้จะโผล่ออกมาในฉากไหนครับ
That squirrel said nuts line is from Lewis Tony Brown.
เควนตินเก่งกาจในด้านลำดับการเล่าเรื่อง และสร้างคาแรคเตอร์ตัวละครที่ชัดเจน พล็อตเรื่องที่ชวนติดตาม และที่จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือ บทสนทนาอันยืดยาวที่ปล่อยให้ตัวละครพร่ำไปเรื่อยด้วยถ้อยคำหยาบๆแต่ก็กลับคมคาย จนกลายมาเป็นวลีฮิตติดปากของใครหลายๆ คนเลยครับ
Off that turtle shell tabletop, Mister Pooch is gonna let loose with both barrels that sawed off.
ผลงานของเขาอัดแน่นไปด้วยความรุนแรง เลือดสาด ฉากต่อสู้อันดุเดือด ดิบ เถื่อน แต่แฝงไปด้วยความยียวนกวนประสาท บวกกับมุกตลกร้ายที่เสียดสีได้อย่างแสบสันในแบบฉบับที่ไม่เหมือนใครครับ ถึงแม้ว่าเราจะทำการบ้านก่อนการรับชมภาพยนตร์ของเขาด้วยการชมหนังตัวอย่าง หรือศึกษาประวัติศาสตร์เรื่องราวที่เควนตินนำมาใช้อ้างอิงในการสร้างหนัง แต่เชื่อได้เลยนะครับว่าหนังของผู้กำกับสุดกวนคนนี้อยู่เหนือทุกการคาดเดา ที่จะเซอร์ไพรส์คนดูจนตั้งตัวไม่ติดเลยล่ะครับ Q-VOB คลิปนี้เราได้รวบรวมเอา สิบ หนังแหกคอกของผู้กำกับสุดแสบ เควนติน แทแรนติโน มาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ลองหามาชมกันนะครับ หนังทุกเรื่องไม่มีสปอยเนื้อหา เพื่อให้ทุกคนที่ยังไม่เคยดูหนังมาก่อน สามารถติดตามชมหนังของเควนติน แทแรนติโนภายหลังได้อย่างเต็มอรรถรสนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆ อย่าลืมกด follow กด see first แจ้งเตือน กดกระดิ่งติดตามช่อง Q-VOB เอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆ ที่เราจะส่งแจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคน ทันทีที่เรามีคลิปใหม่แบบนี้เลยนะครับ เอาละว่าแล้วก็ไปพบกับ สิบ หนังแหกคอกของผู้กำกับสุดแสบ เควนติน แทแรนติโนกันได้เลยครับ Reservoir Dogs ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เรื่องราวของอาชญากรแปลกหน้า หก คน ซึ่งไม่เคยรู้จักกันมาก่อน พวกเขาได้รับการว่าจ้างจากหัวหน้าแก๊งมาเฟีย โจคาบอตรับบทโดยลอเรนซ์ เทียนีเพื่อวางแผนการปล้นร้านเพชร โดยทุกคนจะมีชื่อเรียกเป็นสีต่างๆ เพื่อไม่ให้สามารถระบุตัวตนที่แท้จริงได้ นำทีมโดยมิสเตอร์ไวท์รับบทโดยฮาวิเคเทน อาชญากรมืออาชีพ
What happens if the manager won't give you the diamonds?
Cut off one of his fingers, the little one.
มิสเตอร์ออเรนจ์รับบทโดยทิมรอตอาชญากรมือใหม่ผู้เข้าร่วมทีมเป็นคนสุดท้าย มิสเตอร์บลอนด์รับบทโดยไมเคิลแมสเซนอาชญากรหัวรุนแรงและหุนหันพลันแล่น มิสเตอร์พิงค์รับบทโดยสตีฟบูเซมีอาชญากรจอมหวาดระแวง
Mister Pink. Why am I Mister Pink? Because you're a faggot, all right?
มิสเตอร์บลูรับบทโดยเอ็ดเวิร์ดบังเกอร์อาชญากรผู้มีความลึกลับที่สุดในกลุ่ม และมิสเตอร์บราวน์ที่เควนติน แทแรนติโนโดดลงมาเป็นดารารับเชิญให้กับหนังของตัวเองครับ เหล่าอาชญากรทั้งหกมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าการโจรกรรมครั้งนี้จะประสบความสำเร็จด้วยดีจนกระทั่งตำรวจปรากฏตัวขึ้นขณะก่อเหตุปล้นเพชรและทำการสังหารสมาชิกสองคนในทีมไป เหล่าอาชญากรผู้รอดชีวิตจึงต้องหนีกลับมาตั้งหลักกันที่โกดังซึ่งเป็นจุดนัดพบพวกเขาเริ่มสงสัยว่าใครบางคนในกลุ่มคือตำรวจนอกเครื่องแบบที่แอบเป็นสายให้กับตำรวจอย่างแน่นอน Reservoir Dogs ใช้ทุนสร้างไปเพียงหนึ่งล้านสองแสนเหรียญและกวาดรายได้ไปทั่วโลกสองล้านเก้าแสนเหรียญถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเลขที่ไม่มากนักนะครับแต่หนังเรื่องนี้เองที่ได้แจ้งเกิดให้กับเควนตินในฐานะผู้กำกับหน้าใหม่อย่างเต็มตัวด้วยสไตล์การเล่าเรื่องแบบไม่เรียงลำดับเวลาซึ่งกลายเป็นความแปลกใหม่ของวงการฮอลลีวูดที่เรียกเสียงฮือฮาจากนักวิจารณ์และผู้ชมได้อย่างล้นหลามในแง่ของความดิบสดใหม่จนส่งให้ชื่อของเควนติน ทารันติโนกลายเป็นที่รู้จักของนักดูหนังผู้แสวงหาความแปลกใหม่ในทันที Pulp Fiction ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ภาพยนตร์แนวอาชญากรรมคอมเมดี้เล่าถึงเรื่องราวของกลุ่มคนสามกลุ่มที่กำลังจะซวยแบบสุดกู ความบังเอิญที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแต่กลับมีความเชื่อมโยงถึงกันอย่างคาดไม่ถึงครับ
Ving Rhames,
Make sure she don't get lonely.
เริ่มจากเรื่องราวของคู่หูมือปืนสุดเห่ยอย่างวินเซนต์รับบทโดยจอห์นทราโวลตาและจูสรับบทโดย Samuel L Jackson ที่ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าแก๊งมาเฟียใหญ่อย่างมาเซลัสรับบทโดยวิงเรมส์ให้ออกตามล่าหากระเป๋าเอกสารที่ถูกขโมยไปกลับคืนมาพร้อมทั้งดูแลมีอารับบทโดย Uma Thurman แฟนสาวคนสวยของมาเซลัสเป็นอย่างดีในระหว่างที่เขาไม่อยู่ ถัดมาเป็นเรื่องราวของบูชคอลิชรับบทโดยบรูซวิลลิสนักมวยที่รับจ้างล้มมวยให้กับมาเซลัสแต่ดันปล่อยหมัดน็อกคู่ต่อสู้จนวิญญาณหลุดไปสู่ยมโลกอย่างไม่ได้ตั้งใจ เขาจึงต้องรีบหนีตายจากแก๊งมาเฟียแต่บุชกลับลืมนาฬิกาของพ่อเอาไว้จนต้องยอมเสี่ยงตายย้อนกลับไปเอา และเรื่องราวของโจรกระจอกสองผัวเมียพัมคินรับบทโดยทิมรอตและฮันนี่บันนี่รับบทโดยอาแมนดาพลัมเมอร์ที่ร่วมกันวางแผนปล้นร้านอาหาร แต่พวกเขากลับต้องพบว่างานนี้ไม่ได้หวานหมูอย่างที่คิด Pulp Fiction กวาดรายได้ทั่วโลกไปอย่างถล่มทลายกว่า สองร้อยสิบสาม ล้านเหรียญด้วยทุนสร้างเพียง แปด ล้านเหรียญและยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง เจ็ด สาขา ก่อนจะคว้ามาได้หนึ่งรางวัลในสาขาบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมจากผลงานการเขียนบทร่วมกันของเควนตินกับโรเจอร์อาเวรีที่เคยร่วมเขียนบทด้วยกันมาก่อนแล้วจากเรื่อง Reservoir Dogs นอกจากนี้หนังก็ยังได้รับรางวัลพาล์มดอร์หรือรางวัลปาล์มทองคำซึ่งเป็นรางวัลใหญ่จากเทศกาลหนังเมืองคานส์อีกด้วยครับ
Miramax Films is proud to present.
Jackie Brown ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เรื่องราวของ Jackie Brown รับบทโดยแพมเกรียร์แอร์โฮสเตสสาววัย สี่สิบสี่ ปี ที่ถูกจับในข้อหาลักลอบขนเงินให้กับมาเฟียค้าปืนเถื่อนอย่างออเดลรับบทโดย Samuel L Jackson ซึ่งเป็นเจ้านายของเธอ เจ้าหน้าที่เรย์นิโคเลตรับบทโดยไมเคิลคีตันและนายตำรวจมาร์คดากัสรับบทโดยไมเคิลโบเวนจึงยื่นข้อเสนอให้เธอช่วยพวกเขาจับกลุ่มออเดลเพื่อแลกกับการถูกปล่อยตัวเป็นอิสระ ในขณะเดียวกันออเดลก็ได้ขอให้แม็กซ์รับบทโดยโรเบิร์ตฟอสเตอร์เจ้าของธุรกิจประกันตัวผู้ต้องหาวัยใกล้เกษียณเข้ายื่นประกันตัวให้กับแจ็คกี้เพื่อจะกำจัดเธอทิ้งเป็นการปิดปากทันทีที่ออกมา แต่แม็กซ์ก็ดันไปตกหลุมรักแจ็คกี้ทั้งคู่จึงเริ่มวางแผนขโมยเงินครึ่งล้านเหรียญของออเดลอย่างลับๆโดยไม่รู้เลยว่าเมลานีสาวเซ็กซี่ผมทองผู้หญิงของออเดลรับบทโดยบริเจตฟอนดาและลูอิสการานักเลงวัยดึกคู่หูเก่าของออเดลรับบทโดยโรเบิร์ตเดนิโรที่เพิ่งออกจากคุกมาไม่นานต่างก็ต้องการเงินของออเดลเหมือนกัน
You gotta listen to this, man, because this concerns you, all right?
Jackie Brown กวาดรายได้ทั่วโลกไป สามสิบเก้า ล้านเหรียญจากทุนสร้าง สิบสอง ล้านเหรียญและยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์หนึ่งรางวัลในสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจากการแสดงของโรเบิร์ตฟอสเตอร์ในบทของแม็กซ์ผู้เบื่อหน่ายกับชีวิตแต่ว่าก็พลาดรางวัลไปอย่างน่าเสียดายครับ
In cash.
Kill Bill Volume หนึ่ง ปี สองพันสาม เรื่องราวของ The Bride รับบทโดย Uma Thurman เจ้าสาวที่ตัดสินใจวางมือจากการเป็นนักฆ่าและถอนตัวออกจากองค์กรดีวัสหรือแก๊งอสรพิษเพชฌฆาตของเจ้านายและอดีตคนรักอย่างบิลรับบทโดยเดวิดคาราดีนเพื่อเข้าพิธีวิวาห์กับชายหนุ่มคนรักใหม่ในเมืองเอลแพโซรัฐเท็กซัส
Side, and then we have the groom's side. But since the bride ain't got nobody coming.
แต่เธอกลับถูกบิลและ นักฆ่าของเขา บุกเข้ามาสังหารทุกคนถึงภายในงานแต่งและเสียงเพลง intro ของค่ายชอบราเดอร์มาแปะที่หัวเรื่องของภาค Volume One นี้ อีกทั้งชุดแข่งรถสีเหลืองแถบดำที่นางเอกสวมใส่ในเรื่องนั้นก็เรียกได้ว่าถอดแบบมาจากชุดของบรูซลีนักแสดงชาวจีนผู้เป็นสุดยอดฝีมือกังฟูชื่อดังเลยล่ะครับ Kill Bill Volume หนึ่ง ใช้ทุนสร้างไปทั้งหมด สามสิบ ล้านเหรียญและกวาดรายได้ทั่วโลกไปได้มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญในภาคแรกนี้ครับ Kill Bill Volume สอง ปี สองพันสี่ หนังล้างแค้นสุดระห่ำของเจ้าสาวผู้ถูกทรยศในภาคต่อนี้เริ่มต้นในการเดินทางของ The Bride รับบทโดย Uma Thurman เพื่อตามสะสางบัญชีแค้นที่ยังมีรายชื่อตกค้างชำระหนี้เหลืออยู่อีกสามรายหลังจากที่เธอได้ปิดบัญชีเลือดไปแล้วสองรายใน Volume หนึ่ง โดยสมาชิกแก๊งอสรพิษเพชฌฆาตอีกสามรายที่ยังเหลือก็คือบัตรับบทโดยไมเคิลแมดเซนน้องชายของบิล แอลรับบทโดยเดริลฮันนานักฆ่าตาเดียวที่ทรยศต่อเธอเมื่อสี่ปีก่อน และตัวบอสคนรักเก่าของเดอะบรายอย่างบิลรับบทโดยเดวิดคาราดี เดอะบรายเดินหน้าไล่ล่าเพื่อเด็ดหัวทุกคนใน list แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้ง่ายเหมือนที่เธอคาดคิดไว้ตั้งแต่แรกเมื่อเธอถูกจับได้และโดนจับฝังทั้งเป็นจากผู้ที่เธอควรจะสังหารตั้งแต่แรก นอกจากนี้เดอะบรายยังได้ค้นพบกับความจริงที่ว่าลูกสาวของเธอยังคงมีชีวิตอยู่
Freeze, mommy.
Bang, bang! Oh!
เธอจึงเปลี่ยนจุดมุ่งหมายจากภารกิจนี้มาเป็นฆ่าเพราะรักแทนที่จะเป็นการแก้แค้นครับ Kill Bill Volume สอง กวาดรายได้จากทั่วโลกไปมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านเหรียญจากทุนสร้างทั้งหมด สามสิบ ล้านเหรียญครับ
I should have known. You are the best.
Inglourious Basterds ปี สองพันเก้า ภาพยนตร์สงคราม ดราม่าผจญภัย เล่าถึงเรื่องราวของคนสามกลุ่มในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อฝรั่งเศสถูกยึดครองโดยพวกนาซีเยอรมันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ โชซาน่า เดรฟัส รับบทโดยเมลานี โลรองต์หญิงสาวชาวยิวผู้ลี้ภัยมาเปิดกิจการโรงภาพยนตร์ในปารีสภายหลังจากที่สมาชิกในครอบครัวของเธอถูกสังหารหมู่เมื่อสามปีก่อนด้วยน้ำมือของทหารนาซีอย่างพันเอกฮันส์ลันดารับบทโดยคริสตอฟ วอลซ์ ในเวลาเดียวกันชาวยิวอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้รวมตัวกันก่อตั้งกลุ่มแบสเตอร์หรือแก๊งโคตรแสบนำโดยร้อยโทอัลเดเรนรับบทโดย Brad Pitt ที่ได้รวบรวมกลุ่มทหารอเมริกันเชื้อสายยิวออกแก้แค้นทหารนาซีอย่างโหดเหี้ยมจนเป็นที่เลื่องลือโดยเฉพาะการใช้มีดกรีดหน้าผากเป็นเครื่องหมายสวัสดิกะเพื่อการประจานความชั่วช้าของพวกนาซี ทางด้านกลุ่มนาซีเฟรดริกโซเลอร์รับบทโดยแดเนียลบลูพลซุ่มยิงชาวเยอรมันที่กลายมาเป็นวีรบุรุษสงครามซึ่งวีรกรรมของเขาได้ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์โฆษณาชวนเชื่อและได้จัดฉายรอบปฐมทัศน์ที่โรงภาพยนตร์ของโชซาน่าเพื่อเป็นการโปรโมท
We have all our rotten eggs in one basket. The objective, blow up the basket.
โดยผู้นำนาซีเยอรมันระดับสูงสุดอย่างอดอล์ฟ ฮิตเลอร์รับบทโดยมาร์ติน วูดกี้ก็จะเดินทางมาร่วมงานนี้ด้วย
Die nach Belieben erscheinen und verschwinden können.
โชซาน่าจึงวางแผนที่จะแก้แค้นพวกนาซีที่แพร่ชีวิตทุกคนในครอบครัวไปจากเธอในขณะที่กลุ่มแก๊งโคตรแสบก็วางแผนที่จะมาก่อวินาศกรรมในงานนี้ด้วยเช่นกัน
From there.
Inglourious Basterds กวาดรายได้ทั่วโลกไปกว่า สามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญจากทุนสร้าง เจ็ดสิบ ล้านเหรียญและยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์มากถึง แปด สาขา ก่อนจะคว้ามาได้หนึ่งรางวัลในสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจากฝีมือการแสดงของคริสตอฟ วอลซ์ซึ่งถือว่าเป็นออสการ์ตัวแรกในชีวิตการแสดงของเขาครับ
Oscar and Penelope, that's an Uber bingo.
Django Unchained ปี สองพันสิบสอง เรื่องราวเกิดขึ้นทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกา สองปีก่อนหน้าที่สงครามกลางเมืองจะอุบัติขึ้น จังโก้รับบทโดยเจมี่ ฟ็อกซ์ทาสผิวดำที่ได้รับการช่วยเหลือจากนักล่าฆ่าหัวชาวเยอรมัน ดรคิงชูสรับบทโดยคริสตอฟ วอลซ์เข้ามาปลดปล่อยเขาจากการเป็นทาสเพื่อให้มาช่วยไล่ล่าพี่น้องบริเตนผู้เหี้ยมโหดเพราะว่ามีเพียงจังโก้เท่านั้นที่จะสามารถนำทางชูสเข้าไปสู่เหยื่อที่เขาหมายปองได้โดยชูสสัญญาว่าจะให้อิสรภาพพร้อมเงินรางวัลแก่จังโก้หลังจากช่วยเขาจับตัวพี่น้องบริเตนได้สำเร็จครับ
And they give you a reward. Hmm. Better they are, bigger the reward. You help me do that, I'll give you your freedom.
ภายหลังเสร็จสิ้นภารกิจแรกจังโก้และชูสก็ได้ร่วมออกเดินทางไปเด็ดหัวเป้าหมายอื่นต่อทางคู่ต้องหาหนทางหลอกล่อเพื่อช่วยบรูมฮิลดาให้หลบหนีออกมาได้อย่างปลอดภัยจากขุมนรกนั้นภายใต้การจับตามองอย่างสงสัยของสตีเฟนรับบทโดย Samuel L Jackson ทาสผิวดำคนสนิทผู้จงรักภักดีต่อแคนดี้มากซะจนไร้ซึ่งความเห็นอกเห็นใจต่อเพื่อนมนุษย์ผิวดำด้วยกัน Django Unchained กวาดรายได้ทั่วโลกไปอย่างมหาศาลกว่า สี่ร้อยยี่สิบหก ล้านเหรียญจากทุนสร้าง หนึ่งร้อย ล้านเหรียญหนังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง ห้า สาขาและคว้าไปได้ทั้งหมด สอง รางวัลได้แก่
Mister Tarantino.
รางวัลบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมจากฝีมือการเขียนบทของเควนตินและรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจากการแสดงอันน่าทึ่งของคริสตอฟ วอลซ์ที่คว้ารางวัลออสการ์ไปได้เป็นตัวที่สองจากหนังของเควนตินอีกครั้งครับ
What's your name?
Django. The D is silent.
The Hateful Eight ปี สองพันสิบห้า
Now what make a man brave a blizzard, kill in cold blood?
เรื่อง ราวเกิดขึ้นในช่วงฤดูอันหนาวเหน็บของรัฐไวโอมิง เมื่อมือแขวนคอในตำนานอย่างจอห์นรูทรับบทโดย Kurt Russell ต้องพานักโทษหญิงเดซี่เดเมอร์กูรับบทโดยเจนนิเฟอร์เจสันลีไปประหารชีวิตที่อำเภอเรดร็อก ทว่าระหว่างทางทั้งสองต้องเผชิญหน้ากับผู้พันมาคิสวอร์เรนรับบทโดย Samuel L Jackson สุดยอดนักล่าฆ่าหัวและคริสแมนนิกส์รับบทโดยวอลตัน ก็อกกินส์ชายที่อ้างตนว่าเป็นนายอำเภอคนใหม่ของเรดร็อกที่มาขอติดรถมาร่วมทางไปด้วย
You find something hard to believe. Well, ain't love
ท่ามกลางพายุหิมะที่รุนแรงทำให้ทั้งสี่คนต้องแวะพักในกระท่อมหลังหนึ่งที่ทำให้พวกเขาได้พบกับคนแปลกหน้าอีกสี่คนอย่างโจเกตรับบทโดยไมเคิลแมดเซนโคบานจอมเก๋าผู้ฆ่าวัวด้วยมือเปล่า
Dead or alive for murder.
บ๊อบรับบทโดยไดเมียนบิเชอร์ชายเม็กซิกันขาโหด ออสวอลโด โมเบร รับบทโดยทิมรอธอสรพิษหนุ่มชาวอังกฤษ
To me, it doesn't matter what you did when
และนายพลแซนฟอร์ด รับบทโดยบรูซเดนชาวใต้สุดอันตราย
Okay, everybody, hear this. I'm taking this woman to hang.
ผู้คนแปลกหน้าทั้ง แปด คนล้วนแล้วต่างมีความลับและความแค้นบางอย่างที่จำเป็นต้องชำระหนี้ด้วยลูกปืนและเลือด
Let's slow it down.
โดยระหว่างการถ่ายทำ หนังเรื่องนี้ครับ
Let's slow it way down.
ก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นกลางกองถ่ายจนเป็นข่าวดังไปทั่วโลก เมื่อ Kurt Russell ได้ฟาดกีตาร์เก่าแก่อายุกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปี ที่ทางกองถ่ายยืมมาจากมาร์ตินกีตาร์มิวเซียมไปอย่างเต็มแรง แทนที่จะเป็นกีตาร์ของปลอมที่ทางทีมงานจัดเตรียมไว้ให้ทำให้เจนนิเฟอร์ เจสสันลีนักแสดงที่เข้าฉากด้วยกันนั้น ถึงกับออกอาการตกใจสุดขีดออกมาจริงๆ แบบไม่ต้องแสดงเลย
Music time's over. Turn around.
The Hateful Eight กวาดรายได้ทั่วโลกไปกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านเหรียญจากทุนสร้าง สี่สิบสี่ ล้านเหรียญหนังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ สาม สาขา และคว้ามาได้ หนึ่ง รางวัล ในสาขาดนตรีประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมครับ
No one said this job's supposed to be easy.
<laughs> Nobody said it's supposed to be that.
Once Upon a Time in Hollywood ปี สองพันสิบเก้า
I'm Rick Dalton. It's my pleasure, Mister Schwartz.
ภาพยนตร์ดราม่าคอมเมดี้ที่อ้างอิงมาจากคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญของ Charle Manson ผู้ก่อตั้งกลุ่มลัทธิ Manson Family ที่ได้ลงมือสังหารนักแสดงสาวชารอนเทตที่กำลังตั้งท้อง รวมไปถึงเพื่อนอีก สี่ คนของเธออย่างโหดเหี้ยมอำมหิตในปี พันเก้าร้อยหกสิบเก้า ครับ หนังเล่าเรื่องราวผ่านตัวละครสมมุติอย่างริก ดาวตันรับบทโดย Leonardo Dicaprio นักแสดงหนุ่มตกอับ กับสตันท์คู่ใจของเขาคลิฟบูธรับบทโดย Brad Pitt ที่ต้องพยายามต่อสู้ดิ้นรน เพื่อหาจุดยืนบนเส้นทางของพวกเขาในวงการบันเทิง
Actor, Rick, not a T V cowboy. You're better than that.
Cut! Embarrass yourself like that in front of all those goddamn people.
ในขณะที่เพื่อนบ้านของริกคือผู้กำกับหนุ่มที่กำลังโด่งดังอย่างโรมันโปลันสกี้รับบทโดยราฟาล ซาวิรูชาและภรรยาสาวชารอนเทตรับบทโดยมาโก้ ร็อบบี้นักแสดงสาวดาวรุ่งที่ไม่ได้ล่วงรู้ชะตากรรมของตัวเองเลยว่าเธอกำลังจะต้องเข้าไปพัวพันกับสาวกลัทธิคลั่งอย่าง Manson Family ที่มีแผนร้ายมาเยือนเธอถึงที่บ้าน หนังขนทัพนักแสดงดังมาร่วมประชันฝีมือกันอย่างคับคั่งไม่ว่าจะเป็น Kurt Russell ดาโกต้าแฟนนิงและอัลปาชิโน
I love that stuff, you know.
Anybody order fried sauerkraut?
Once Upon a Time in Hollywood กวาดรายได้ทั่วโลกไปอย่างมหาศาลถึง สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านเหรียญจากทุนสร้าง เก้าสิบ ล้านเหรียญหนังยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์มากถึง สิบ สาขา และคว้ามาได้ สอง รางวัล ในสาขาออกแบบงานสร้างยอดเยี่ยม และสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม จากบทสตันท์แมนสุดบ้าพลังอย่าง Brad Pitt ซึ่งนี่ก็ถือเป็นรางวัลออสการ์ตัวแรกในฐานะนักแสดงของเขาอีกด้วยครับ และนี่ก็คือ สิบ หนังแหกคอกของผู้กำกับสุดแสบเควนติน แทแรนติโนครับ ซึ่งถ้าจะนับตามแบบของเควนตินแล้ว เขาได้รวบเอาหนัง Kill Bill ทั้งสองภาคเข้าไว้เป็นเรื่องเดียวกัน จึงเท่ากับว่าเขาทำหนังไปแล้วทั้งหมด เก้า เรื่องครับ เป็นที่น่าเสียดายครับ เมื่อเควนตินได้เคยประกาศเอาไว้ว่า เขาจะทำหนังในฐานะผู้กำกับเพียง สิบ เรื่องเท่านั้น เพราะเควนตินคิดว่าเขาได้เดินทางมาจนสุดทาง และได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่มีกับภาพยนตร์ไปจนหมดแล้ว
For Reservoir Dogs. Mm, that would be
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันแน่นอนนะครับว่าผลงานเรื่องสุดท้ายของเขาจะเป็นเรื่องอะไร และเควนตินยังเคยได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า เขามีไอเดียอยากจะทำ Kill Bill Volume สาม และอยากได้ตัว Uma Thurman กลับมารับบท The Bride อีกครั้ง พร้อมกับลูกสาวตัวจริงของเธออย่างมายาฮอคกับเรื่องราว ยี่สิบ ปีให้หลังของสองแม่ลูกครับ สุดท้ายนะครับ แฟนหนังก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปว่า ผู้กำกับสุดเกรียน ผู้หลงใหลในภาพยนตร์มาตั้งแต่เด็กอย่างเควนติน แทแรนติโนคนนี้จะยึดมั่นในคำพูดของตัวเอง มากเสียจนยอมวางมือจากวงการ อย่างที่เขาได้พูดไว้จริงหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆถูกใจหนังเรื่องไหนของเควนติน แทแรนติโนก็พิมพ์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ หรืออยากจะให้ Q-VOB นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ก็สามารถแนะนำเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลย ขอบคุณที่ติดตามรับชม ร่วมแสดงความคิดเห็น แชร์ส่งต่อ และสนับสนุนให้กำลังใจ Q-VOB มาโดยตลอดนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ